เรากำลังผัดบวบค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม ยายจะใส่กุ้งแห้งลงไป ส่วนไข่เราก็จะตีให้เข้ากัน ใส่เกลือไปเล็กน้อย อุ้ย ตอนนี้ยายใส่บวบหอม บวบหอมลืม ลืม เดี๋ยวหั่นเพิ่มไปใส่ลงไป นะคะ ใส่น้ำไปเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำไปเล็กน้อย ระหว่างนี้หั่นบวบที่เหลือลงไป ยายหั่นไม่หมด ซื้อมาห้าลูก เก็บจากต้นเลยนะเนี่ย ห้าลูกนี่ยี่สิบบาท เก็บจากต้นเลย คนแถวบ้านเขาปลูก เดี๋ยวยายก็ซื้อพันธุ์มาแล้ว กำลังจะปลูก นี่ใส่เกลือลงไปอย่างเดียว นะ ตอนนี้ยายก็จะใส่น้ำมันหอยลงไป หน่อยนึง แล้วก็จะใส่ซอส อันนี้ยายใช้ซอสฝาเหลืองนะ เออ ความเค็มเป็นเกลือแล้วค่ะ เกลือใส่ลงไป ช่วงนี้ยายจะปิดฝาค่ะ ยายจะปิดฝาให้บวบมันระอุนะ ปิดฝาไว้เลย ผัดบวบนะ ผัดบวบหอม สมัยยายเด็กๆเนี่ย บวบนี่ บวบหอมมันหอมจริงๆ หอมมากๆเลย ตอนนี้รู้สึกมันจะไม่ค่อยหอม ไม่รู้พันธุ์มันกลายหรือเปล่า นะ ต้องถามคนสมัยยายเนี่ย หกสิบกว่าเนี่ย โดยเฉพาะทางปักใต้บ้านเราเนี่ยค่ะ บวบหอมหอมจริงๆนะ ถ้า เอ่อ เอฟ ซี ของยายที่ดู YouTube เนี่ย ถ้าเป็นคนปักใต้และสมัยรุ่นเดียวกับยายเนี่ย บอกมาหน่อยว่าหอมจริงไหม เหมือนที่ยายบอกไหม หอมจริงๆ บวบหอมเนี่ย แต่อันเนี้ยมันหอมแต่ไม่มากอะค่ะ มันก็คล้ายๆบวบเหลี่ยมนะ ความหวานความอะไรแต่ความหอมเนี่ย มันหอมสู้บวบหอมสมัยก่อนไม่ได้ค่ะ นะ แต่ก็อร่อยไปอีกแบบนึง ความนุ่มมันจะมีมากกว่า ตอนนี้เราก็เปิดไฟแรง ไข่เมื่อกี้ยายจะตีๆกันหน่อยนะ ที่จริงแล้วจะตีให้ฟูกว่านี้ก็ได้ค่ะ ทำเป็นลักษณะไข่เจียว เห็นไหม เราเปิด มันก็จะสุกง่ายนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีความเหลืองของไข่ค่ะ ให้สุกอีกนิดนึง เดี๋ยวเราถ้าอาจจะใส่น้ำตาลทรายไปเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทรายไปเล็กน้อย ให้หวานปลาแล่มปลาแล่มนิดเดียว เพราะว่าธรรมชาติของบวบเนี่ยมันหวานอยู่แล้ว ยิ่งบวบที่ตัดมาจากต้นเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยคนที่บ้านไปซื้อ คนแถวบ้านเนี่ยค่ะ ก็ปลูกก็บอกดกมากๆเลย นะ แถวบ้านยายนี่ยังมีธรรมชาติอยู่เยอะนะ นะ เขาก็ยังชอบปลูกโน่นปลูกนี่กัน ปลูกถั่ว ปลูกแตงกวา นี่บวบหอม เนี่ย เราไม่ไม่ใส่น้ำเลยนะ ใส่เออไม่ใส่น้ำใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำไปนิดนึง แต่อย่าให้เยอะ ก็แล้วแต่ครอบครัว เดี๋ยวยายขอชิมนิดนึง โอเคละ โอเคเลย พอละ เดี๋ยวมันก็จะสุกเพิ่มขึ้นไป เราไม่เละนะ พอละ ปิดไฟเลย เป็นอันว่าผัดบวบหอม ใส่ไข่ เราไม่ใส่เนื้อสัตว์ค่ะ หมูเห็ดเป็ดไก่เราไม่ใส่ค่ะ พวกไก่อะไรไม่ใส่ หมูไม่ใส่ ใส่แต่ไข่ นี่ค่ะ ผัดบวบหอมนะคะ มาผัดกันง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆบ้านๆ แต่อร่อยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ